ได้เวลาแซ่บเวอร์อร่อยเหาะกับแม่ทองเก่าแล้วนะคะ ตำกุ้งสดถั่วม่วงนะคะ กุ้งสดนะคะ เมนูแซ่บทุกวันเลยค่ะท่านผู้ชม ขออภัยนะคะ ถ้าผู้ใดบ่มักของดิบ <laughs> นี่นะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆยั่วๆเลยค่ะท่านผู้ชมแซ่บเวอร์อร่อยเหาะค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ อืม นี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้ยแซ่บหลายค่ะ กุ้งตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ แซ่บแซ่บเวอร์อร่อยเหาะ อืม อืม แซ่บหลายเด้อจ้ะ หยุดบ่อยู่แล้วค่ะ ความแซ่บนี่ อืม มากหลายเด้อ เมนูนี้แซ่บจริงๆ แซ่บอีหลี แซ่บนัว คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ยังไงก็แม่ทองเก่านะคะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปของเรานะคะ แล้วก็อย่าข้ามโฆษณานะคะ